มีคนถามมาว่า TikTok ทำยากกว่าเดิมจริงหรือไม่ ตอบเลยว่า จริงค่ะ แต่ว่าทำยากใช่ว่าจะทำไม่ได้สำคัญเลยเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าแนวทางของช่องเราจะต้องออกมาเป็นรูปแบบไหน จะมาสอนขายออนไลน์ จะให้ความบันเทิง จะออกมาทำอาหาร ออกมาสร้างตัวตนรูปแบบไหน เราจะต้องเคลียร์ให้ชัดเจนสำหรับมือใหม่นะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีคือเราจะต้องมีฐานแฟน เราจะต้องมีลมใต้ปีก หาฐานแฟนฐานเพื่อนนะคะ ให้ช่วยมาดันคอมเมนต์นะคะ มากดไลค์กดแชร์ มันทำยากขึ้นค่ะ แต่ทำได้ ถ้าเรามีเพื่อนร่วมเดินทางทำไปด้วยกัน สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราควรจะต้องมีคือมีความรู้ เพราะถ้าเราทำแบบไม่รู้มันทำให้เราเสียเวลา อาจจะใช้เวลาหลายเดือน ยิ่งเวลาผ่านไปมันจะยิ่งทำยากขึ้น เพราะฉะนั้นเราสามารถหาความรู้ได้มากมายบน TikTok เลย ใครที่เพิ่งเริ่มทำ TikTok อย่าเสียใจนะคะ ถ้าเกิดยังมีคนติดตามน้อย ไลฟ์สดก็ไม่มีคนดู เราต้องหาโค้ชนะคะ ที่จะช่วยให้เราไปให้ถึงฝั่งหาเพื่อนร่วมเดินทางร่วมทำไปด้วยกัน สักวันความสำเร็จจะเป็นของเรา